สวัสดีครับ ผมธนกฤษ จังกพานิช Abiz Machine Vision วันนี้เรามี หัวข้อเกี่ยวกับเลนส์มาชวนคุยกัน เลนส์ในระบบ Machine Vision มีให้เลือกหลักๆอยู่ 3 แบบ เริ่มต้นตั้งแต่ CCTV lens telecentric lens แล้วก็ macro lens ทั้ง 3 อย่างมีความแตกต่างกันนะครับ อันแรก ที่เรียกว่า CCTV lens จริงๆแล้วเลนส์แบบนี้เป็นเลนส์ที่ใช้กันกว้างขวางใน ทั้งในระบบ Machine Vision เองแล้วก็ใน กล้องวงจรปิด นะแล้วจริงๆแล้วมันก็พัฒนามาจากกล้องวงจรปิด เราเลยเรียกว่าเป็น CCTV lens CCTV lens กับ Macro lens จะมีความใกล้เคียงกัน นะครับ ถ้าเรา ดูตาม คุณลักษณะเนี่ย นะฮะ CCTV lens ก็ จะเป็นเลนส์ที่ใช้โดยทั่วไป นะความสามารถมันหลักๆก็คือจะโฟกัสได้ถึง Infinity นะสามารถที่จะปรับโฟกัสได้นะแต่ปรับด้วย manual นะครับ นะแล้วก็ หลักๆคือเราจะใช้ในการดูรูปใหญ่ๆนะก็คือขนาดชิ้นงานที่ใหญ่ๆ แล้วก็ราคาจะไม่แพงนะนี่ราคาจะไม่แพง นะสรุปก็คือถ้าใช้ CCTV lens นะก็ใช้ในชิ้นงานใหญ่นิดนึงนะครับนะงานที่ไม่ต้องการความละเอียดมาก แล้วก็ราคาประหยัด แต่ข้อเสียคือปัญหาคือว่ามันจะมี distortion สูง นะที่ ระยะ short working distance ก็คือ ระยะติดตั้งใกล้ๆนะแล้วก็เรื่องของ ถ้ามี vibration นะตัว CCTV lens จะไม่เหมาะนัก ส่วน macro lens นะโดยชื่อคือ macro นะก็คือเป็นระยะเลนส์ที่ใช้ในการตรวจระยะใกล้ๆนะอันนี้คือเขาดีไซน์มาเฉพาะเพื่อใช้ในการตรวจระยะใกล้ๆ มี small distortion ก็คือ ตัวการ distortion ที่น้อย นะครับ ขนาดเล็กเบาทนต่อ vibration ได้ดี แต่ข้อเสียก็คือ การโฟกัส นะ การโฟกัส จะทำได้น้อยนะฮะเพราะว่าเนื่องจากมันถูกออกแบบมาให้ถ่ายใกล้ๆนะเพราะฉะนั้นขยับโฟกัสนิดนึงก็จะมีการเบลอแล้วนะเนื่องจากซูมเยอะ แล้วก็ส่วนของขนาดของวัตถุที่จะมาตรวจนะก็ต้องเป็นวัตถุที่ขนาดเล็กนะขนาดใหญ่ก็จะ ไม่เหมาะสมนักนะครับ ส่วนที่เป็นของ นะโดยลักษณะของข้อดีนะของ macro lens เมื่อเปรียบเทียบก็จะเห็นว่า นะถ้าเราถ่ายซูมเข้าไปใกล้เนี่ยถ้าเป็น macro lens นะภาพจะชัดเลย นะถ้าเป็นลักษณะของ CCTV lens มันจะมีส่วนโค้งนิดหนึ่งนะฮะอันนี้ก็คือเป็น distortion ของเขา อีกตัวหนึ่งก็คือ telecentric lens telecentric lens เนี่ย เราจะนำมาใช้กันเยอะ ในส่วนของการวัดขนาดนะครับ คือ telecentric lens จะเป็นเลนส์ที่ รูรับแสงเล็ก เลนส์ที่ต้องใช้แสงขนานเข้าไปในตัวของเลนส์เขา นะเพราะฉะนั้นมันจะให้ความแม่นยำนะในการวัดขนาดสูงมาก นะแต่ข้อเสียคือ ถ้าต้องการวัดขนาดวัตถุขนาดใหญ่นะเราต้องใช้ตัว telecentric lens ที่ ราคาสูงมากนะทำให้ ก็คือขนาดมันต้องใหญ่ตามนะราคาก็เลยแพงไปด้วยนะครับ นะนี่ก็เป็นตัวอย่างของ การ apply ใช้ telecentric lens นะครับจะเห็นว่าแสงจะต้องเป็นแสงขนานนะเพื่อจะเข้าไปในเลนส์นะส่วนใหญ่เราก็ใช้เป็นพวกแสง coax นะครับ นะอันนี้เป็นภาพเปรียบเทียบ นะถ้าเราใช้ ตัวเลนส์ที่ไม่ใช่ telecentric นะกับเลนส์ telecentric อย่างภาพด้านบนนี้เป็นเลนส์ที่ไม่ใช่ telecentric นะครับการวัดขนาดก็จะเกิดมี distortion ของเลนส์นะแทนที่เราจะเห็นชิ้นงานนะเป็น ขนาดโดยตรงเนี่ยเราจะเห็นทั้งขอบบนขอบล่างด้วยนะครับนะทำให้การวัดขนาดที่คลาดเคลื่อน นะ โดยเฉพาะชิ้นงานกลมๆนะอย่างยกเกลียวพวกนี้ นะจะเห็นว่าภาพด้านบนเนี่ย ตัวขนาดเกลียวมันดูใหญ่นะส่วนภาพด้านล่างเนี่ยเป็นขนาดเกลียวที่ถูกต้องนะครับ ก็นี้ก็เป็นตัวอย่างอีกรูปหนึ่งนะครับเราจะเห็นว่า นะถ้าใช้ telecentric lens เนี่ยภาพของไม้บรรทัดเราจะเห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ เรามาดูกันว่าเวลาเราจะเลือก เลนส์ นะเราจะต้องรู้ข้อมูลอะไรบ้าง นะในการติดตั้งกล้องนะเราจะมีพื้นที่ในการติดตั้งเรียกว่า space ทั้งหมดที่เรามี นะระยะจากหน้าเลนส์จนถึงตัวผิวชิ้นงานเราเรียกว่าเป็น นะเลนส์ WD หรือ working distance นะตัว object นะครับนะก็จะได้เรื่องของ FOV มานะเรามี DOF นะชัดลึกด้วยระยะชัดลึกคือนะ depth of field นะอันนี้เป็นลักษณะของตัว diagram นะหรือว่าลักษณะของ เวลาเราติดตั้งนะเราต้องหาข้อมูลประมาณนี้นะครับ ขั้นตอน ในการเลือกตัวเบอร์เลนส์ที่เหมาะสมนะครับ นะเราจะมีขั้นตอนเริ่มต้นคือเราต้องรู้ก่อนว่า ตัวกล้องของเราที่นำมาใช้เนี่ยเป็นกล้อง sensor size เท่าไหร่นะซึ่ง sensor size กับ ซึ่ง sensor size กับตัว sensor resolution เป็นคนละเรื่องกันนะแต่ก็มีความสัมพันธ์กัน Sensor Resolution หรือความละเอียดของตัวกล้องที่บอกเป็นพิกเซลนะก็จะเริ่มแต่ 300,000 1 ล้าน 2 ล้าน 5 ล้าน แต่ขนาดเซนเซอร์เนี่ยนะครับมันก็จะมีขนาดบอกเป็นนิ้วนะเป็นวัดตามเส้นทแยงมุมของตัวสี่เหลี่ยมนะที่อยู่ในกล้องนะเรียกว่าเซนเซอร์ นะโดยเริ่มต้นตั้งแต่1/3 นิ้ว นะครับ2/3 นิ้ว 1 ต่อ 1.8 นิ้วนะครับหรือว่า เป็นลักษณะของ 1 นิ้วก็มี นะซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ผู้ผลิตกล้องที่เขาจะใช้ นะขั้นตอนที่ 2 คือเราต้องรู้ว่า FOV นะหรือ Field of View ของเราขนาดเท่าไหร่ นะสองตัวนี้จะเอามาใช้ในการคำนวณ นะ calculation ในส่วนของ magnification กำลังขยายของเลนส์ นะส่วนที่ 2 ก็คือ ส่วนที่ 3 ก็คือเรื่องของ working distance ระยะติดตั้งจากหน้าเลนส์จนถึงชิ้นงานเท่าไหร่นะอันนี้เราก็จะ ได้คำนวณในเรื่องของตัว focal length หรือตัวโฟกัสของเลนส์ นะสุดท้ายเราดูแอปพลิเคชันที่เราเอาไปใช้ เราใช้อะไรนะเราใช้ในการวัดขนาดนะเราใช้ในการดูว่ามีไม่มีตรวจใกล้ตรวจไกลชิ้นงานเคลื่อนที่ไม่เคลื่อนที่ นะครับ อันนี้เราก็จะเลือกประเภทของเลนส์ได้เหมาะสม ส่วนของ focal length หรือระยะโฟกัสของเลนส์ ถ้าเบอร์เลนส์เล็กๆนะครับเบอร์ตัวเลขน้อยๆก็จะเป็นเลนส์ wide ถ้าเบอร์ตัวเลขสูงๆก็จะเป็นเลนส์ซูม นะมุมมองของภาพมันก็จะได้มุมภาพที่กว้างถ้าเราใช้เลนส์เบอร์เล็กนะมุมมองภาพจะแคบถ้าเราใช้เลนส์ที่มีเบอร์ขนาดสูงขึ้น ส่วนในการคำนวณหา focal length ของเลนส์ก็จะมาจากพื้นฐานที่ว่า นะสัดส่วนของภาพข้างหน้าเลนส์นะสัดส่วนของภาพกับระยะติดตั้งหน้าเลนส์จะ เท่ากับสัดส่วนของตัว ภาพหลังเลนส์แล้วก็ระยะโฟกัสของเลนส์ มันก็เลยเป็นที่มาของสูตรของเราที่ว่า focal length จะเท่ากับ working distance คูณด้วย sensor size หารด้วย ขนาด FOV ก็คือภาพ นะขนาดวัตถุนั่นเองนะ FOV คือความหมายคือใกล้เคียงกับขนาดวัตถุนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างคือถ้าเราใช้ working distance อยู่ที่ 2,000 mm หรือประมาณ2เมตรนะถือว่าค่อนข้างจะไกลมากนะครับ มีความสูงวัตถุนะสูงอยู่ที่นะ20 เซนหรือ 200 mm นะขนาด sensor size อยู่ที่ 1 ต่อ 2 นิ้วนะครับนะ1ต่อ 2 นิ้วก็คือขนาดจริงๆคือ 4.8 คูณ 6.4 mm เราจะสังเกตว่าการหา focal length ของเลนส์เนี่ยจะไม่เกี่ยวกับตัวในส่วนของพิกเซลนะครับคนละส่วนกัน นะซึ่งการคำนวณพิกเซลเท่าไหร่นั้นมาผมได้พูดไว้ในอีกคลิปหนึ่งแล้ว นะครับ เพราะฉะนั้นจากตัวนี้เนี่ยเราจะได้ตัว focal length หรือว่าระยะตัวโฟกัสของเลนส์อยู่ที่ 48 mm นะครับอันนี้ก็เป็น ทฤษฎีเบื้องต้นในการเลือกเลนส์นะให้เหมาะสมกับ ระยะติดตั้งกับตัว FOV อันนี้เป็นตัวอย่างของการอ่านสเปคของเลนส์ จากตัวอย่างนี้เราใช้ตัวเลนส์ของ VS Technology นะโมเดล VS 1614H นะเราก็จะรุ่นนี้มี focal length อยู่ที่ 16 mm นะระยะ จะมี MOD อยู่ที่ 100 mm นะ MOD นี้เนี่ยจะเป็น minimum นะ object distance ก็คือระยะที่ใกล้สุดในการ นะติดตั้งเลนส์ให้ห่างจากวัตถุ นะครับ เสร็จแล้วก็ มีบอกว่า sensor size นะที่รองรับได้คือ2ส่วน3นิ้ว นะอันนี้ที่ไฮไลท์สีเหลืองไว้ก็คือเป็นหัวข้อหลักๆที่เราจะต้องพิจารณา นะมันจะมีเรื่องของ ตัว distortion นะมีเรื่องของ aperture ก็คือค่า f นะเป็นความสามารถในการเปิดรูรับแสงนะครับ ในกรณีที่เป็น telecentric lens โดยปกติแล้ว telecentric lens เนี่ยจะมี ระยะ working distance ที่ fix นะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องคำนวณหลักๆก็คือเรื่องของ นะเป็นกำลังขยายนะ optical magnification นะซึ่งกำลังขยายของ telecentric lens ก็จะมาจากขนาดของ sensor size ด้านใดด้านหนึ่งของเรานะครับ นะหารด้วย ตัว FOV ที่เราต้องการ นะ FOV ที่เราต้องการว่าเราวัตถุที่เราต้องการวัดเนี่ย นะมี FOV เท่าไหร่นะครับ อย่างเช่น sensor size เราอยู่ที่ 6.8 คูณ 4.8 mm FOV ของเราคือ 12.8 คูณ 9.6 นะครับ อีกครั้งนะครับ FOV ไม่ใช่ขนาดวัตถุนะฮะ เป็น มุมมองของภาพ เพราะฉะนั้น เราต้องไม่ลืมเผื่อนะขนาดที่เราจะดูจริงๆไว้ด้วยนะครับ นะมันไม่ใช่ขนาดวัตถุนะครับ มันคือมุมมองของภาพ เพราะฉะนั้น magnification นะเป็น optical magnification ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.5x 0.5x นะครับ พอเราได้กำลังขยายอยู่ที่ 0.5 เราก็มาเลือกตัว telecentric lens ที่เหมาะสมนะครับ จากใน Data นี้เราเห็นว่าก็จะมีรุ่น VST CH05-65 อันนี้อยู่ที่ 0.5x เหมือนกัน นะ working distance อยู่ที่ 75.3 นะฮะ หรือเราจะเลือกรุ่นที่เป็น VST CS05-65 CO นะครับ อันนี้ก็เท่าเหมือนกันนะครับ อยู่ที่ 75.3 working distance เหมือนกัน CO นี่ก็คือสามารถต่อกับไฟที่เป็น lighting แบบ coaxial ได้ ในตัวอย่างของ telecentric lens รุ่นนี้นะครับ VSTC 2-65 ตัวนี้โดยสเปคกำลังขยายนะ optical magnification อยู่ที่ 2.0x นะ working distance อยู่ที่ 65 mm นะครับ อีกค่าหนึ่งของ telecentric lens ที่เราจะต้องดูก็คือชัดลึกนะครับ คือ DOF ตัวนี้ DF อยู่ที่ 0.3 mm นะครับ รองรับขนาด sensor size อยู่ที่2ส่วน3 นิ้ว กล่าวโดยสรุปก็คือ เวลาเราจะเลือกใช้ตัว ปกติ นะเวลาที่เราจะใช้เลือกเลนส์ในงาน Machine Vision ขั้นแรกเนี่ยเราต้องดูก่อนว่าเราเอาเลนส์นั้นไปใช้ทำอะไร นะถ้าเราใช้เลนส์ในการวัดขนาดนะเราก็ควรเริ่มต้นด้วยการ ใช้ telecentric lens นะหรืออย่างน้อยก็เป็น macro lens นะแต่ถ้าเลนส์เราไปใช้ในงานทั่วไปนะชิ้นงานทั่วไป นะเราก็เลือกที่เป็นตัว CCTV lens หรือเขาเรียกอย่างนึงว่าเป็น fixed focal length lens ก็คือเลนส์ที่ มี focal ที่ fix นะในเว็บไซต์ของ VS Technology เนี่ยเขามีหน้า ตัวเว็บไซต์ที่ใช้ในการเลือกตัวเลนส์ให้เรา สามารถที่จะเลือกเลนส์ได้ง่ายๆ โดยทำตาม step นะ5 step เราก็สามารถที่จะเลือกเลนส์ได้แล้วนะขั้นแรกเราเลือกก่อนว่าเราจะใช้เป็น telecentric lens หรือไม่เป็น telecentric lens นะครับจากนั้นขั้นตอนที่ 2 เราก็เลือกขนาดเซ็นเซอร์ ว่าเราใช้กับกล้องขนาดเซ็นเซอร์เท่าไหร่ นะครับ จากนั้นเราก็ใส่เรื่องของ ตัว FOV นะฮะหรือไม่ก็กำลังขยาย ถ้าเป็น telecentric lens แล้วก็ใส่กำลังขยาย ถ้าเป็นตัวเซนเซอร์ที่เลนส์ที่ไม่ใช่ telecentric ก็ใส่เป็นขนาดของ FOV นะจากนั้นก็เป็น working distance นะว่าเราติดตั้งเลนส์ออกจากห่างออกจากวัตถุเท่าไหร่ นะสุดท้ายแล้วก็กด search นะก็จะมี list ของเลนส์มาให้เราเลือกได้เลย ครับสุดท้ายต้องขอบคุณเนื้อหาในการบรรยายวันนี้ จาก VS Technology หวังว่าข้อมูลในการเลือกเลนส์จะมีประโยชน์กับทุกท่าน ขอบคุณครับ